น้ำแกงท่วมนะ ท่วมบ้านเขาค่ะ ขอข้าวกินหน่อยค่ะ ไม่มีเลย เดือนสั้นกับอยู่นี่ค่ะ คนหยัวหยัวเต็มไปหมดค่ะ คนสามคนอยู่เฮือค่ะ นี่ไงเฮือ เฮือ เฮือ ไม่มีน้ำค่ะ จะขี่เฮือต้นนู้นค่ะ อ๋อ แล้วก็ไปบุงอะไรคะ
อุ้ย ป่า
บุงค่าค่ะ
บุงค่าค่ะ
อุ๊ย อะไรมา
ท่านผู้ชมอยากให้คุณลอยน้ำให้ดูหน่อย
ไม่ค่ะ จะตาย
ทำไมคะ คุณใช้ครีมอะไรคะ ทำไมคุณขาวจังคะ
ผมใช้ครีมอมาติเท เทอะไร เทนาค่ะ อมาติเท อมาติตืดตืด ไปที่บ้าน
ท่านผู้ชมก็อยากให้
ใครมึงสิไปอยู่บ่วะ
ก็อยากให้คุณแก้ทรงให้ดู
โอ้ย ก็ไปพัง ไปพังละ ก็ไปแล้วนะแหละ เอาไหวพอบ่
เขาอยากเบิ่งหลากเจ้าแก่เขาเนี่ย
ไม่ใช่โต บ่บอกนะ
แก่เขาเบิ่งในติหา
ใคร ปิดไปจ้ะบะ
กล้องหลากแต่กะเล็กนี่เขาเบิ่งนะคะ
สิดา
โอ้ย เบิ่งเพิ่นอยากกินบักสีดา เล็งให้เขาเบิ่งแน่หัน ใครอยากเบิ่ง เห็นบ่งามก็ได้ เล็งฮอนแอวเขาเบิ่งแน่ เห็นว่าเป็นคนงามก็ได้ ผู้บ่าวก็มา บ่าวหลายเลยจ้ะ
ว่าคายออกก็แล้ว
เอ้า พวกอยู่สิไปไสนี่ เอ้า สิไปทางไหน พุ้น พิลึกหลาย สิเอาเฮือเข้าไปตะถีบเท่าไหร่นะ พวกตัวนี้แรงได เมื่อย เมื่อยแฮง มันก็สิเร่งเรื่องแล้ว มองขึ้นฝนตกแฮงเนาะ จะพอแล้วนะมันจะขึ้น แล้วก็ อุ้ย กูนอน แล้วก็กูจะตื่น ความมันแฮงค่ะ ผาซะก็เหลื่อม เอาบ่ บ่รู้สึกหยัง มันอันนั้น มันเหลื่อมแบบคือสิผ่าเฮานี่ไหล เหลื่อมแบบเหลื่อมลง น้ำแกงมันได้มือ
โอ้ รถก่อนว่า
แม่นบ่
สำหรับพระจัก
เก็บเอากระตุกไป <laughs> ไปให้แม่มึงแม่ตุ๊กตานี่ เออ บักจอย เออ ไป อู้ยอ เยอะจังเลยอ่ะ อุ้ย น่ารัก อันน่ารักเกินปุยมุย
โอ้ย ไป เขามีอันนี้เด้ บ่แม่นหั้นเด้ อันนั้นแล้วหั้นเด้ มึงเบิ่ง
อันเด็กหักที่เนาะ
เฮือค่ะ อันไหนเนี่ยนะ เขาเอิ้นว่า
กูก็ลืมคือกัน มันบ่แม่น
ใช่ยัง
อันเนี้ยเขาก็บ่ฮู้คือกันเด้อ เขาฮู้แต่เหือ พายไปเขายันเจ้าของก็หายนี่แหละ อุ้ย
เหืออีพ่อ เล่เล่
ไผสิกล้าไปเนาะ
เหือคำยาวค่ะ เออ
คุณจอย โฆษณาในติหะ
บ่ไปหรอก
โฆษณาน้ำท่วมนะหะ อยากได้บักพริกแป้งนัวก็ขอนำเขาเอา เบาติละนี่โฆษณาในติล่ะ โอ้ย อย่าแต่บ่ได้ไปเห็นคำใสบ่จอย โอ้ มีคำเออน้ำ
อู้ย หน่อไม้หน่อบักใหญ่เนาะ
อย่าข้ามห้วยไปหาคำใสแห้งนี่ หน่อไม้หมากน้อยๆ นุ่งตั้งตรง ต้มนี่ตะแตวปลาแดก แม่นนะจ้า น้ำท่วมแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ โฆษณาแน่
โฆษณาบ่ เฮาก็ถ่ายอยู่
ไปแม่เดี๋ยวไปถ่ายค่ะ
ยำออกเลย
โอ้ ไปแม่เอาไปถ่ายก่อน
ไปละอัน ไปน้ำดอก ฟ้องสิไปหรือว่าค่ะ
ไปแม่ไปถ่ายค่ะ
จะสิไปใส่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ อะไรเหือยังวะหา เพะ เออ เพะ
เพะ
อะไรอุ้ยค่ะคดี
<laughs>
ค่ะบอก ไปนั่นติ
สิไปหยัง
ไปหาผู้บ่าว
ไปหยังผู้
เอาเสียงวะ
ใกล้นะบัดสิไปอยู่ สิไปอะไรล่ะ ไปหน้าแล้วเนาะ ไปหน้าแล้ว
เฮาก็ไปคราวเดียวเลย
แม่นตัว
มา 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 ขามาเอา
ไปหาพ่อใหญ่อึมบ่หะ คนบนไผรอเนาะ จะรอเกินตาเขาวะ
ไป บัดเจ้ามาเด้ซั่นน่ะ บัดเจ้ามาจะมายุ่งยากข้อยอีกได บ่ได้ส่งเจ้าได
บ่ เฮาสิไปจั่งใดบัดนี้บ่ เอ้า มันก็มี มันก็อันนั้นได้อค่ะ
มันมีครอบครัวนำได มันมีดินเต็ม
บ่
เจ้าข้ามมา สิข้ามมาจะได้ เขาจะไปนำข่อย
บ่ไปหรอกเนาะ
น้ำแกงบ่นี่
น้ำแกงหั่นน่ะ สิไปหยัง
ແມ່ນບໍ່?
ເຮືອໃຜຫາ?
ເອົາວ່າຜູ້ສາວນີ້ ໂສດເດ້ນີ້ ນີ້ສອງຄົນນີ້ ຄຸນຕຸກຕາກັບຄຸນຈອຍນີ້ ເພາະວ່າຂ້ອຍອັນນັ້ນມີແຟນຢູ່ແລ້ວແຫຼະ.
ຂ້າມໄປຫາຝາໝາກຂຽບບໍ່ມີດອກ ເມືອໂລດນ້ອງເອີຍ ຖ້າອັນນີ້
ນ້ອງຫຍັງ ຂ້ອຍເປັນລຸງ ລຸ້ນລູກເຈົ້າພຸ້ນ.
ຈອຍມາກັບຜູ້ຍິງ ຈອຍລູກໃຜເນາະ?
ອ້າວ ລູກອັນນີ້ ລູກແມ່ຂຽວຫັ້ນນີ້.
ໂອ້ຍ ລູກຕົວສອນລາມ.
ອ້າວ ສອນລາມ.
ອະໄລ ຖ້າຄົນນີ້ຕິ.
ທົ່ງນາງົວ.
ເອີ ຖ້າເຂົານີ້ຕິ.
ໄປໃສ?
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄປດອກ ໄປໂລດ ໄປໂລດ ໄປໂລດ.
ມີຫຍັງອະ ມີຫຍັງດອກ.
ວ່າບໍ່ຍາກກູອີກ ພຸ້ນເຮືອພໍ່ໂຕມຶງຢູ່ພຸ້ນ.
ຢູ່ໃສ?
ຫັ້ນ ເອົາຫັ້ນເຮືອພໍ່ໂຕມຶງຫັ້ນ.
ພຸ້ນເດີ ໂຄ້ງໄປພຸ້ນເດີ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄປນຳເຈົ້າດອກ ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າຈະຫຼໍ່ເກີນຕາ. ແຕ່ເຈົ້າຂີ່ເຮືອເປັນຕາຢ້ານຫຼາຍ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ເອົາດອກ. ອ່ະ ຕີດ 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 ຮັລໂຫຼ ສອນແລ້ວ ສອນແລ້ວ. ເອີ ເອີ ອ້າຍ ອ້າຍ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເນາະ ໄມ້ດຽວ.
ຂ້ອຍເປັນລຸ້ນລູກເຈົ້າຜູ້ ມາເອີ້ນຂ້ອຍເນາະ. ຊິຈີບຢູ່ວ່າເຖົ້າຈອຍນີ້? ບໍ່ ຂ້ອຍເປັນແມ່ຍິງໃດ ຂ້ອຍມີແຟນຂ້ອຍຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍມີແຟນ.
ບໍ່
ໂຕມັນນີ້ເວົ້າຫຍອກຢູ່ນີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນນ້ອງນາງເຈົ້າເດີ ຢ່າເວົ້າໄປຕົວຖີບ ດຽວແຟນກໍຊິຮ້າຍ.
ເຮືອອີພໍ່ບໍ່ວະ?
ແມ່ນບໍ່?
ໄປກໍໄປຊິຫວາ ມຶງຖາມມຶງກໍໄປ ເຮືອອີຫຍັງມາເຈົ້າໄດ້ບໍ່?
ໄປແມ່ຫະ ກູຊິຖ້າ ເພາະມຶງຊິໄປໃສກໍໄປໂລດ ກູຊິຖ້າຢູ່ນີ້ ໄປແມ່. ອີ ແຕ່ຂີ້ດຽດ.
ນີ້
ແມ່ນຕຸວະ ໄປແມ່ ໄປຊິໄປຂີ່ໄປຖ່າຍໄປແມ່. ແມ່ນບໍ່? ນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຄືອຂ່າຍ ກໍຊິເບົາ
ໄປບໍ່?
ຢາກໄປ ຂ້ອຍກໍຢາກໄປຄືກັນ ໄປເຮືອນ ໂອ້ ແຖວເຮືອນເຂົາ ອູດພຸ້ນປະ ໄປບໍ່?
ໄປກັນນະ.
ກູກໍຢາກໄປຄືກັນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີລົດ.
ໂອ້ຍ ລະວ່າຍ່າງໂຄະໄປພຸ້ນ.
ໄປໂຄສະນາ ໄປອັດຄລິບ ເອົາໄປຂາຍຫຼັງ.
ມຶງຊິໄປຢູ່ວະ ກູຟັງໄປຫາ.
ກູຊິເອົາລົງອັນນັ້ນນະຄະ ເອົາລົງຢູທູບເລີຍ. ບາຍບາຍເດີ ຂໍລາໄປກ່ອນ ບັດນັ້ນຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍຂອບໃຈເດີ.